สวัสดีครับ สวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้พี่มาแจกรหัสเหมือนเดิมนะครับที่พี่บอกไว้เมื่อวานนะครับผมถ้าเกิดผู้ติดตามถึง 400 พี่แจกรหัสผลมังกรครับอาจจะไม่ใช่ผลมังกรถาวรนะครับผม พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าถาวรหรือไม่ถาวรนะต้องขอโทษนะครับผม ชื่อนี่นะครับผมเวล900นะครับ นี่ครับผม เวล900นะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมพี่อาจจะไม่ค่อยได้ตัดมากนะครับ นี่นะครับผมเวล900นะ ใช้หมัดนี้อยู่นะครับผมส่วนใช้ดาบเซเบอร์นะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวพี่ไปดูให้นะ ชึบ นี่ครับ ของทั้งหมดนี่นะครับผม ชึบตัวนี้ stat ครับ เป็น stat ครับผม เวล900นะครับผม ถ้าใครอยากได้พิมพ์มาด้วยนะครับผมว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับผมแล้วก็พิมพ์ชื่อ Facebook มาด้วยนะครับผม พี่ได้ทักไปได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่พาไปดู ชุดกันต่อเลยนะครับผม ไปดูชุดกันไปกันครับนี่ครับผม นี่ชุดนะครับ เชฟ นี่นะครับผม จะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ นี่ครับผม สวยครับผม นี่ครับ มีเซตามะด้วยครับทุกคน ได้ครับ ชึบไปเหมือนเดิมกันครับ ว้าว พี่ขอเซ็นเซอร์นะครับผม <laughs> ยังพี่โดนแบนนะครับ ยังไปต่อเลยครับ ก็สวยเลยครับผม อยากจะไม่ดาวน์โหลดนะครับผมเพราะว่าเน็ตพี่ไม่ค่อยแรงนะครับ ต้องขอโทษนะครับผม นี่ครับ สวยครับผม นะครับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม บายครับ